นะครับ ลอยจานลอยจานนะ อาจารย์พอได้จัดลาดนัดภูมิปัญญา ลอยจานลอยจางลาดนัดภูมิปัญญาอาจารย์พลได้จัด
ลาดนัดภูมิปัญญา
พอทานได้จัด
ลาดนัดภูมิปัญญา
โชคดีจริงนะเราได้มาเที่ยวหานลอยจางลอยจางได้มาเที่ยวหานโชคดีจริงนะ
ได้มาเที่ยวหา
โชคดีจริงนะ
ได้มาเที่ยวหา
เลี้ยวลามดาวบัวตรงปรับเส้นวางลอยจางลอยจางตรงปรับเส้นวางเลี้ยวลามเต่าบัว
ทองปากเส้นวา
ใหญ่เออเต่าบัว
ทองปากเส้นวา
กานุ่มโบราณนุ่มจากปากโม ลอยจางลอยจางนุ่มจากปากโมกานุ่มโบราณ
นุ่มจากปากโม
ใหญ่เออโบราณ
นุ่มจากปากโม
เราเออโบราณ
นุ่มจากปากโม
หมอชีนุ่มบัวลือเหลืองแล้วน้อยจางลอยจางลือเหลืองแล้วน้อหมอชีนุ่มเมือง
เลืองแล้วเนาะ
เสือนุ่มเมือง
เลืองแล้วเนาะ
ใหญ่เออนุ่มเมือง
เลืองแล้วเนาะ
นุ่มกลัวมารอดีนอกลงนอกลอยจางลอยจางดีนอกลงนอกนุ่มกล้วยมาโล
ดีนอกลงนอก
ตาเนื้อมาโล
ดีนอกลงนอก
นัตกรรมไม่ไฟนะหญิงใหญ่ไม่หกลอยจางลอยจางหญิงใหญ่ไม่หกนัตกรรมไม่ไฟ
ยิ่งใหญ่ไม่ออก
เราเออไม่ไฟ
ยิ่งใหญ่ไม่ออก
อาจารย์เออไม่ไฟ
ยิ่งใหญ่ไม่ออก
นั่งลุ่มตาลักปลอกเปล่าด้วยจริงลอยจางลอยจางปลอกเปล่าด้วยจริงนั่งลุ่มตาลัก
หลอกลาวด้วยจริง
นั่งเออตาลัก
หลอกลาวด้วยจริง
พระบัติห้ามลูกผู้กับผู้หญิงลอยจางลอยจางผู้กับผู้หญิงพระบัติห้ามลูก
ผู้กับผู้หญิง
น้องเออห้ามลูก
ผู้กับผู้หญิง
แต่เจ้าเออห้ามลูก
ผู้กับผู้หญิง
ถูกสิ่งห้ามพิงของดีบ้านเราลอยจางลอยจางของดี
บ้านเรา
ถูกสิ่งห้ามพิง
ของดีบ้านเรา
น้องเออห้ามพิง
ของดีบ้านเรา
อาจารย์พรยิ่งใหญ่ไม่อายใครเขาลอยจางลอยจางไม่อายใครเขาอาจารย์พรยิ่งใหญ่
ไม่อายใครเขา
ตาเออยิ่งใหญ่
ไม่อายใครเขา
พอทานยิ่งใหญ่
ไม่อายใครเขา
อาจารย์พรของเราละของเจ้ารองเอลอยจางลอยจางของเจ้ารองเออาจารย์พรของเรา
ของเจ้าครองเอ
พอทานของเรา
ของเจ้าครองเอ
อาจารย์พลของเรา เจ้าครองเอ กับเจ้าเลยครับตบมือเป็นกำลังใจได้นี่ครับ นั่นคือ ทำนองเลยครับเสียงร้องของเพลง